อ่าสวัสดีครับวันนี้นะฮะมาเจอกันนะครับอ่ามาดูข้อที่สี่นะครับ ทีนี้ผมจะสอนแบบเร็วๆนะฮะไปเร็วๆเลยนะครับเพราะคุณจะต้องพร้อมที่จะสอบแล้วนะครับข้อนี้เป็นข้อสอบ PAT สามนะฮะอ่าลุยเลย จงหาขนาดนะจงหาขนาดก็คือบอกเป็นตัวเลขนะเป๊ะๆนะครับ กระแสไฟฟ้า I ที่ไหลผ่านจุด A คือไหลผ่านตรงนี้นะครับซึ่งไหลผ่านตรงนี้ถ้าใครคอโจทย์ดูๆก็รู้เลยนะฮะก็เป็น I รวม I total จะหา I รวมไม่ยากครับก็คือรวม R รวมให้เรียบร้อย แล้ว take V หรือต่อถ้ามันต่อแบตเตอรี่นะครับสี่ขนานสี่ได้ สอง จับ สี่ หาร สอง ครับ ไม่ทวนนะฮะ เพราะคุณต้องรู้เลย ก็คือจับ R หารด้วยจำนวนตัวก็คือ สี่ หาร สอง นะครับ ทีนี้พอเป็น สองปั๊บก็จะเป็นอย่างนี้ ก้อนนี้ไม่ดูแล้วนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้ นี่คือคุณได้มา สอง โอห์มถูกไหมฮะ แล้วทีนี้คุณก็จะรู้ว่าส่วนเนี้ยนะครับ คือส่วนที่อะไรกัน อนุกรมกันนะฮะ อนุกรมกัน พอเป็นอนุกรมกันครับ เราจะหา R รวมนะฮะ R total ได้เท่ากับ หก โอห์ม เกิดจากสองบวกสองบวกสอง หก โอห์มครับ คุณจะหา I เนี่ย I เนี่ยเท่ากับ V ส่วน R I เท่ากับ V ส่วนอะไรครับ ส่วน R V ต้องเป็น สาม สาม ออกจากแหล่งจ่ายเลยนะฮะ R ก็คือ R รวมนะครับ ก็คือ หก สาม สาม ส่วน หก นะฮะ ตัดอย่างต่ำก็จะได้เป็นอะไรครับ เอาตัวแม่ สาม ตัดถูกไหมฮะ ส่วน สอง ตัวนี้ก็เป็น ถูกป่ะ สิบเอ็ด หาร หน่วยเป็นอะไรครับ หน่วยเป็นแอมแปร์จบนะครับ ข้อนี้ก็เป็นโจทย์ที่แจกฟรีนะครับ แจกฟรี